สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะและเอฟซีสุขุชนเนาะมันนี่จะพาพี่พ่อน้องมามากินต้มปลาคอพี่น้องนี่ต้มชมปลาคอต้มปลาช่อนพี่น้องโหใส้มันใส้มันพี่น้องเออใส้ยังไงเลยมันนี่ปลาบางญ่พี่น้องโหต้มยำต้มปลาคอพี่น้องใส่หมูแดง สอดด้วยหนเลยพี่น้องกับแจวมาพิงดิบโอ้แจวมาคลายพี่น้องมาพี่น้องมาขักเป็นขักเลยพี่น้องมึงนี่ไม่ให้ใบให้อ่อนก็มีพี่น้องกับมะเคล้าน้ำกัดข้าวนะมาพี่น้องมากับติบเข่าข้างใหญ่คือเกาเข่าก็ได้ กันตอนกันกันต่อมเดี๋ยวห้าจะไว้ถ่ายคลิปเดี๋ยวเหนึ่งเลยสกายเแมวมือแจวมาควิกดิป ใสมันพี่น่ะต้องปกคอยใส่มันแดงขักมันนะ่ะ 我拖啊，别闹！ Um. พี่น้องเอ้ยปลาคอยใหญ่มาหอนแล้วพี่น้อง cháy lại 嗯。 อิ่มบักยังขาดมันเลยพี่น้องพอเอาจะได้กับห้องกับข้อยุดคลิปเพียงเท่านี้น้องเพียงน้องมากระดาถึงใจกระแช่ให้เ้างในน้องเพียงน้องปากก็ชอบจะไก่ปลาก็ติดตามช่องให้เอาน้ำน้องเพื่อเป็นกำลังใจสองห้องในพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับห้องข้อยุดคลิปเพียงเท่านี้น้องเพียงน้องพอกันคลิปหนาพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับข้อก่าเข้ามาสบายดีอ๋อกด นี่สื้อาพพี่น้องมากกินตบบ่าตบบกคอด้พี่น้องตบบกคอเสร็จมาได้เสร็จๆได้พี่น้องอ๋อไม่ค่อยใหญ่ใหญ่ครับใหญ่แน,น่ หมดตบปลากคอหญ่ปลากคอหญ่มาหอดได้เด้อพี่น้องเด้วยโอ oh. ปลาคอหน้าพี่น้องชด,ชดเลยพี่น้องโอ้โใส่มันโอ้พี่น้องใส่ oh. มัน oh. พี่น้อง

寂寞。